ผ่าบักมี่เด้อพี่น้องบักมี่นี่เออสิได้กินบ่นี่
ได้กินค่ะรอกินน่ะ
<laughs> บักมี่บักมี่ซื้อหน่วยบักมี่หน่วยใหญ่มากโอ้ก็สุกดีแท้วะ
หอมมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเห็นบ่หอมโอ้
หอมอ่ะ
เห็นบ่เออฟางสิบ่วะ
หอม จ้ะ
อืมอืมช่วยกันช่วยกัน <laughs> ช่วยกัน <laughs> เอาถุงมือวะ
บอก
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำมันทาก็ล้างออกแล้วค่ะ
เออน้ำมันอันนี้โอ้อันเนี้ยเนี่ยต้องเอาไอ้น้ำมันมันแม่นบ่เฮาบ้านเฮาใส่ถุงอันพลาสติกแม่นบ่
จ้ะ
อืมแต่อันนี้ใส่ถุงมือเอานี่โหรูปแบบนี้
ลุกนั่ง
นั่นอุ้ยสุดยอดเลยปาดเนื้องามแท้
หอมอ่ะ
หอมบ่
หอมมาก
มันแม่นตินี่
โอ้พอแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแหกแหกเอานี่
แหกจังได
แหกฉีกฉีกฉีกแหกปูสี
เฮ้ย ปาดงามเนาะสีงามค่ะบักมี่อีหยังว่าเขาเอิ้นเดี๋ยวอันต้องปาดจังซี่เนาะแม่นบ่
หาเว้า
เอาอันนี้
ฮะ
เขาปาดครึ่งก่อนตัว
เขาปาดเฉียงอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงเสีย
ถ้าครึ่งเดี๋ยวมันเสียเนื้อเด้เจ
ฮะ
ไปจังซี่บ่
จ้ะ
มันสิเสียจั่งใด
ก็เวลานั้นมันจะเป็นครึ่งอย่างเงี้ย
ก็ปาดครึ่งกูก็เห็นแต่เขาปาดครึ่ง แล้วก็ปาดไส้ออกทีหลัง
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ แล้วก็ปาดซี่น่ะแม่
โอเคซีกับซี
เออสี่ก็สี่
เออซีกับซีอ่ะ
เม็ดเม็ดมันอันนี้ได้อีกเอาไปต้มกิน
แม่นบ่
มีประโยชน์
เขาบอกว่าเอาไปแกงไอ้ไตปลาน่ะไหมแม่นบ่ฮึ
จ้ะบ้านเราถ้าเด็กน้อยเป็นสางเขาก็จะเอานี้ไปกิน
แม่นบ่
ให้เด็กน้อยกินแก้สาง
เว้ย
จริง
ผู้ใหญ่เป็นสร้างเลย <laughs> ผู้ใหญ่เป็นช้างเอาอะไรกินมากินอะไร
นั่นแหละ ล่ะ แล้วก็ปาดครึ่งมานี่
โอ้ดูอะ
ปาดเครื่องนี่เนี่ย
เออ
จังซี่เด้อ
เออ อย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่
โอเค
เดี๋ยวเลื่อนให้เห็นสีไหม
บักมี่อันซื้อมาจากประเทศหยังบ่แม่นของไทยเด้อพี่น้องหยังศรีลังกาเนาะ
เนี่ย
เนี่ยแม่นบ่เอาไว้จังซี่เนาะ
จ้ะ
เอามาสุกคักสุกแหน่คือสิฉ่ำรู้ไหม
อ่ะตากล้องชิม บอกเลยนะ
อืม
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่จ๋าจะชิมไหมเดี๋ยวปาดให้ชิม
นี่
เออก็หยิบเอาสินี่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 
นี่นี่นี่จกนี่
จกนี่ไงก็จกจกอ่ะจกเลยอ่ะชิมดูคนพาก็ต้องชิมเด้อพี่น้อง
ให้ชิมแล้วนิดนึงพอ
อือหือ
คุณค่ะ นี่ค่ะอุ้ยยังหวานอ่ะ
ถ้ารู้เออไม่ไม่ต้องเอานะ
อร่อย
<laughs> ไม่ต้องเอานะเดี๋ยว
ปากกูสิกินเบิดมือนี่ละผู้เดียว
อร่อยเจ๊เนาะนึกถึงไอ้อะไรเขาเรียกอะไรลอดช่องสิงคโปร์อ่ะ
บ่รวมมิตรรวมมิตร
ที่เขาใส่รวมมิตรใช่ไหม
ให้ผ้านี่บ่
เออ
รวมมิตรเออใช่ที่เขาใส่เนาะ
นั่นแหละ
ยันเม็ดมันแตกโอ้ย
ผิดทาง
ผิดทางอีกเออนี่ปันเฮาอันเห็นเขาแต่เอาถุงพลาสติกใส่อันนี้เห็นบ่
อยากกินต้องมานั่งเฝ้าเอาอะค่ะ คิดดู
มาเฝ้าบ่ได้เดี๋ยวยายนากินหมดนะอืมไปเห็นบ่
สีเนาะน่าสะออนอะ
อืมมันอร่อย
สีสวยสวย
เห็นบ่
แล้วป้าก็ตัดตรงแกนมันออกเหมือนสับปะรดน่ะเห็นบ่เข้าใจบ่เออ
อันนี้บ่
จ้ะ
เฉียงน่ะเออจังสั่นล่ะโอ้ยคือต้องให้บอกวะ
ก็จักแล้วบ่เคยพาบักมี่เนาะ
บ่เคยคือกันเห็นแต่เห็นเขาเฮ็ดบ่เคยลงมือทำเห็นแต่เห็นแต่อะไรวะทฤษฎี
เออ บ่ทฤษฎี
ไม่เคยปฏิบัติใช่ป่ะ
บ่มีคนเฮ็ดให้กินเนาะใส่สิแกะเฮ็ดเอง
อืมจ้า
นี่จังสี่แม่นบ่
จ้านั่นแหละมันก็จะเป็นนั่นเห็นไหม
จ้า
เออโอเค
เวลาเขาจะแกะเขาก็แหกออกอย่างนี้นะคะเนี่ย
เออแหกออกจังซั่นแหละนี่เออ
แม่นบ่
จ้า
อย่าลืมเด้อมันมีอย่างเด้
นี่ นี่ เห็นไหม อันนี้เราต้องปาดอีกนิดนึงพี่นา
อืมมีก็คมอยู่เด้ล่ะเห็นว่าก็ได้
เนี่ยต้องเฉือนอีกนิดนึง
มาเด้อบักพี่น้องเอ้ยมากินบักมี่บ่ต้องไปกินเมืองไทยหรอกกินแถวเมืองนอกก็มีบักมี่ให้กินนะอันนี้เดี๋ยวมันบ่ออกหมดนี่
จ้ะ
ก็ตัดออกให้มันหมดสิคะ
อืม
เฉือน
จ้าจ๋านี่เก่งนะ
เออนั่นล่ะมันจังสั่นล่ะพอบีออกมันก็สิเป็นยวง
นี่พอเราบีนะคะ
อ่าเอา
เราก็จะเห็น
เห็นบ่
นี่ใช่
โอ้บักมี่หน่วยเดียวต้องควบคุมบันคนออกลูกก็โหลดพี่น้องเลย <laughs> ต้องมีผู้กำกับนั่นเนี่ยอ่าโอ้ย
ซางก็ไม่ค่อยเยอะด้วยอ่ะ
ฮะ
เนื้อเยอะ เม็ดเนื้อมันเยอะจ้ะ
บ่ บ่เออ
บ้านเรามันไอ้นี่มันเยอะซางมันจะเยอะกว่านี้
แม่นบ่
ใช่
อันนี้ดากมันอืม
ไม่ได้ใส่ปากนะ
เอ้าบัดนี้ ปาดให้แล้วเด้อ
ว่าไปยางก็ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ
บ่ปานใด
พอไป
อืม
ข้านยืนแล้ว
<laughs>
เอ้าบัดนี้ ผ่านนี่แล้วก่อน
ค่ะนี้มีไหม
อืม อืม แหกแหก แหกแหกโชว์หน่อย แหกโชว์หน่อยว่าสวยขนาดไหนเว้ยฝีมือไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉีก ไม่ใช่ฉีกทุเรียนนะนี่ฉีก ฉีก
ฉีกขนุน
ขนุน
<laughs> ฉีกขนุน
แจ็คฟรุตค่ะ
แจ็คฟก แจ็คฟกจ้าแจ็คฟก อืม นี่
ว่าแต่เนื้อมันเละบางทีไอ้นี่มันก็หวานนะเจ สร้างมันอะ
สุกอีหลีอีหลอเลยพี่น้องเอ้ยบักขนุนอีหยังบุสีชมพู
หอม หอมมาก
อืม หวานฉ่ำเลยแหละปานทุเรียนเลย
เอาละสมเงินหน่วยละพันหามเงย
เอา โอเคพี่น้องเบิ่งนี่
ลุงนี้ขโมยกลับบ้านไปแล้วแหละ
งามบ่พี่น้อง เนี่ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเด้อมาส่อง Mae Na มากินบักขนุนน้ำกันเด้อจ้า
ใช่
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ